눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과
วันนี้เป็นวัน
모닝콜.
หลัง Thanksgiving วันหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ จะ ลดราคา เป็นวันที่ Black Friday นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา9:46 นาทีนะคะ อันยังไม่ได้เข้างานค่ะ อันนี้พาเพื่อนๆดูนิดนึง ตรงนี้ร้าน Calvin Klein ค่ะ Calvin Klein ตอนนี้ ลดที่ 60%นะคะ Outerwear and Underwear Underwear 30%เราดูกันค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเก็บบรรยากาศนะคะ อันนี้ร้านโค้ดค่ะ ร้านโค้ดเพื่อนๆดู อันนี้ไม่พาเข้านะคะ คนเริ่มช้อปปิ้งนี่เวลา9โมงเช้าค่ะ9:46อันนี้ร้านโค้ดนะคะ ร้านที่อยู่ติดกับร้านแอน คนเยอะแยะมากเลยค่ะ คนเยอะมาก นี่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ Extra off everything 25% off โค้ดมีลด 60% ลดเยอะเลยค่ะ มาดูร้าน Guess นะคะ ร้าน Guess ลดอยู่ที่ 40% นะคะ 40% ค่ะ นี่ค่ะพาต้ากำลังทำงานอยู่ อันเวลาพาเพื่อนเดินนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะเข้างานแล้ว Black Friday นะคะเพื่อนๆ เป็นวันที่คนอเมริกันจะรอคอยเพื่อจะช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยนะคะ เพราะว่าห้างร้านโรงงานต่างๆ สินค้าชื่อดังๆนะคะ เขาก็จะมาลดราคากัน ลดกันแบบ 40-50% หรือลดกระหน่ำกันค่ะ แล้วคนก็จะจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ทุกคนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยใช้จ่ายกันเยอะมาก Black Friday นะคะ ก็จะลดไปจนถึงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็ เป็น weekend ที่ happy มากค่ะเพื่อนๆ Hi Hello Black Friday เริ่มมีไลน์แล้วค่ะเพื่อนๆ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부
วันนี้ลูกค้าจะมีความสุขกันมากนะคะ เป็นวันที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยทั้งครอบครัวค่ะ มากันหมดค่ะ มากันทั้งบ้าน มากันทั้งลูกหมาลูกแมวก็มากันนะคะ เพื่อนๆ ทั้งเบบีทั้งทารกแล้วก็น้องหมา น่ารักมากค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากค่ะ แอนทำงานก็สนุก แอนมีความสุขกับลูกค้านะคะ ยุ่งเหนื่อย แล้วก็วุ่นวายมาก เป็นอะไรที่สนุกมากค่ะ แล้วก็เจอลูกค้า ลูกค้าก็จะ happy เขาจะลองเข้าลองชุดนั้นลองชุดนี้ เราก็ดูแลบริการลูกค้าไป ความสุขค่ะ สนุกมากๆค่ะเพื่อนๆ
Black Friday ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในเมืองที่แอนอยู่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นอะไรที่crazy มากค่ะ แอนเพิ่งเลิกงานตะกี้ พรุ่งนี้แอนดิวอีกรอบหนึ่งค่ะ Whole weekend นะคะ ทั้ง weekend เลยค่ะ ตรงนี้close นะคะ ลูกค้าก็ยังเดินเข้ากันตลอดนะคะ ตรงนี้ต้องต่อคิวเข้านะคะ ต้องจำกัดปริมาณคนเข้านะคะ ของ North Face นะคะ เซลแอนอยากให้เพื่อนได้เห็นค่ะ ถึงความสนุกของการอยู่อเมริกาในวันที่ Black Friday นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวายกันค่ะ Tomorrow can you come to send me you come tomorrow?
Tomorrow will be crowded too.
No, in the night, not in the night the crowd อันนี้ Converse นะคะ Converse ก็ Converse ไม่ค่อย อันนี้ร้านรองเท้า Converse ไม่ค่อยเท่าไหร่ มี Black Friday ค่ะ
Can you see the vision?
อันนี้ร้านน้ำหอมนะคะ
Everything in this world will be okay.
แวนนะคะ ต้องจำกัดปริมาณผู้เข้านะคะ ครั้งหนึ่งได้กี่คนกี่คนค่ะ เพราะว่าจะได้ดูแลทั่วถึงของแวนค่ะ
I know you feel this
แวน พาเพื่อนดูทั่วๆนะคะ ดูรอบๆ
Be vibing, reaching, reaching for something within you.
ไม่มีทีท่าว่าจะกลับหลับพักผ่อนกันนะคะ ยังมากันเรื่อยๆนะคะลูกค้า
You just be vibing,
อันนี้ของรีวายค่ะรีวายต้องมีเจ้าหน้าที่เช็คนะคะ ของรีวาย
within you.
คาริกี้
Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
Hi. รีวายคนแน่นนะคะ คน แน่น
Chilling by the ocean, driving up the mountain,
ต้องมียามนะคะ มีการ์ดคอยเช็คเลย
endless beauty all of you.
Buy one get one 50% off everything ร้านนี้นะคะ
ร้านค้าแต่ละร้านนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้า ดึงดูดเม็ดเงินจากกระเป๋าลูกค้านะคะ ลูกค้าก็พลังการใช้จ่ายวันนี้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ คือเป็นอะไรที่ลูกค้าสนุกมาก แล้วก็พนักงานเนี่ยแอนจะเหนื่อยมากค่ะ เราจะดูแลลูกค้าเราจะวิ่งเราจะดูแล
ค่ะเพื่อนๆเดินแค่นี้นะคะ ร้านอื่นก็ยังไม่มีอะไรก็เงียบๆค่ะ จะมีร้านเด่นๆก็ไม่กี่ร้านค่ะ แต่คนก็ยังทยอยมาเพื่อที่เขาจะมาเก็บร้านที่เขาอยากได้ที่ของเขาอยากได้
감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐
บรรยากาศยามค่ำคืน
도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널
แอนหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆสนุกไปกับแอนนะคะ ได้เห็นบรรยากาศที่อเมริกากันว่า Black Friday เขาเป็นกันยังไง อันนี้เป็นเมืองเล็กๆ เมืองที่แอนอยู่นะคะ ช่วง Pismo Beach ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะวันนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ แอนขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้แอนมีทำงานช่วงบ่ายสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ